ที่ศูนย์ชุมชนบ้านเอื้ออาทรเคหะบ้านโพ ตำบลลาดขวาง อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์กรณสุขสวัสดิ์ พร้อมด้วยทีมวิทยากร ได้ร่วมอบรมให้ความรู้ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ และการย้อมสีจากเยื่อและสีจากใบย่านาง ให้กับผู้นำชุมชน และชาวชุมชนเคหะบ้านโพ ทั้งนี้จากเศษเหลือทิ้งจากการตัดไม้ดอกขาย จะมีจำนวนมากทั้งในสวนปลูกและในตลาด ส่วนของต้นที่ตัดทิ้ง และการตัดแต่งกิ่งดอกไม้ เป็นของเหลือทิ้งทางการเกษตรที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่นการทำกระดาษ ตลอดจนทำเป็นบรรจุภัณฑ์ พืชเกือบทุกชนิดสามารถนำมาทำกระดาษได้ โดยสามารถนำมาผลิตในภาคของชุมชน เป็นการผลิตกระดาษแบบทำมือ เช่น การผลิตกระดาษหัตถกรรม โดยมีขั้นตอนเริ่มจากการเตรียมเยื่อ การหมักเยื่อ การต้มเยื่อ การตีเยื่อ การขึ้นรูปกระดาษ การสร้างลวดลายบนกระดาษหัตถกรรม การย้อมสี ซึ่งจะเป็นการลดขยะจากการเหลือทิ้ง สร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไป
วันนี้เรานำโครงการดีๆครับมาสู่ชุมชนด้วยการนำ ใบยะนางนะครับมาสร้างองค์ความรู้ใหม่มาสร้างนวัตกรรมนะครับชื่อโครงการเป็นการผลิตกระดาษและการบรรจุภัณฑ์จากเศษวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตรนะครับ ก็คือเรานำเอาใบยะนางมาทำกระดาษนะครับโดยการผ่านกระบวนการ การ ทำความสะอาดนะครับโดยการแช่ให้ สารฟอกขาวหลังจากนั้นครับเรามานำเอาใบยะนางมาทำกระดาษ หลักการทำกระดาษของเรามี2วิธีวิธีที่1ในการสกัดนะครับ สกัดจากเยื่อของใบยะนาง วิธีที่1วิธี2ในการนำใบยะนางนะครับมาทำกระดาษเมื่อทำกระดาษเสร็จแล้วนะครับเรานำเอากระดาษที่ พัฒนานะครับไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่อเป็นการต่อยอดเช่นการขึ้น เป็นของเหลือใช้นะครับเช่นวัสดุสำนักงาน นะครับเอากระดาษไปทำ กล่องนะครับเป็นทำกล่องเอากระดาษไปทำน้ำบัตรและสุดท้ายคือนำกล่องไปทำโคมไฟนะครับคือเป็นการต่อยอดเรื่อยๆนะครับโครงการของผมมีทั้งหมด10โครงการนะครับเราเอาองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับมารวมยอด แล้วก็นำเอาองค์ความรู้ไปถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนครับคือสามารถเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนอยู่ดีกินดีนะครับเรานำวัสดุของเหลือใช้ในชุมชนหรือของเหลือใช้ในอะไรก็แล้วแต่จากการเกษตรนะครับมาสร้างองค์ความรู้ใหม่เพื่อพัฒนาการสร้างนวัตกรรมต่างๆ